ไม้มงคล คนมงคล ราชพฤกษ์ชูช่อล้อลมผ่าน เหลืองตระการม่านระย้าหน้าคิมหัน มงคลไม้เคียงข้าคู่ราชัน ทุกเขตขันพันผูกปลูกทั่วไทย ทองอุไรเหลืองทิวแถวตามแนวป่า กลางแดดจ้าดอกสะพรั่งยังสดใส เป็นไม้ดอกใช่ไม้แดกอย่าแปลกใจ สวยปลูกได้หลายที่มีคนชม ปรีดียาธรชื่อไพเราะเสนาะหู เหลืองเคียงคู่อยู่บ้านสวนล้วนเหมาะสม ดูโดดเด่นเป็นไม้งามตามนิยม เหลืองสีส้มชวนชื่นระรื่นใจ ไม้มงคลดลใจให้ข้อคิด คอยเตือนจิตมงคลอยู่หนไหน คนมงคลเพียงต้นไม้ได้อย่างไร ถ้าหากใจยังใฝ่บาป อัปมงคล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชยานนท์ กุณฑลบุตรร้อยกรอง แรงบันดาลใจตามหานกหลุดหายแถวบางเลนนครปฐม ได้พบไม้มงคลไทย เช่นราชพฤกษ์ทองอุไร เหลืองปรีดียาธร ราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่ 9 เป็นไม้ประจำชาติ ทำให้นึกถึงมงคล 38 ในพระไตรปิฎกที่เน้นถึงมงคลธรรม มากกว่ามงคลมี ขอบพระคุณครับ